สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผม Pangpon Said กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมา Reaction แล้วก็ Recap MV เพลงสิ่งที่ 10 นะครับ เป็น Original Song เพลงแรกของ BNK48 ด้วยหลังจากที่ CGM ทำไปเพลงแรกนะครับ ก็วันนี้ก็มาถึงของ BNK แล้ว เดี๋ยวจะมาดูว่าเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราได้ฟังกันมาบ้างนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วก็มีการปล่อยตัวอย่างทั้งของทั้ง 16 คนออกมา ก่อนที่จะไปดูกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่ๆ ของช่องไว้ด้วยนะครับ ไปดูกันเลย ตื่นเต้น โอ้โห สวยมาก อันนี้คือตัวของตัวอย่างเลยเนี่ย ชุดมีความแบบ โอ้ my god
ตายแล้วไม่เอาไม่ร้ายอยากเมาอยากมอยได้ไหมอยากคุยอยากเอาสักนิดได้ไหม
เป็นลองเทค
เป็นแม่แบบนี้จะลาย
เออ วิยากเนี่ย
เมื่ออยู่ใกล้ๆเนี่ยแต่คนนั้นดูไม่พูดไม่จาแต่มองดูไปสักพักไม่มีสไตล์ฉันขอสักแป๊บอย่างเดียวอ่ะแค่นี้พออีกอย่างหนึ่งนะต้องเลยเลยโสดมาตั้งนานแล้วไม่มี
ชอบท่านี้
โอ้เบบี้เข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง
อย่าบด สลับเรือเหรอ โมบายดูโตขึ้นเยอะมาก โอ้โห
ตั้งนานแล้วแอบมองเธอก็เป็น
โอ้เป็นคู่คู่
ทำน่ารักฉันแทบใจละลาย
โอ้ my god
ตั้งนานแล้วไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล
<laughs> ไม่เป็นไรนะ โอ้ยชุดเซมเฮ้ยขนลุก นึกว่าแรกเป็นชุดเซมนะ อันนี้โอเค ยังไม่เห็นไหมหมด อ๋อ นี่คือที่เราโหวตกันใช่ไหม เฮ้ยน่ารัก เฮ้ยมันแป๊บเดียวเองอ่ะ เรามา recap ไปทีละอันเลยนะครับ ก็เปิดมาก็จะเป็นทั้ง3คนนะครับ โมบาย ปูเป้ แล้วก็ไข่มุกกำลังคุยกัน แล้วก็มีเสียงเดินมา ทำให้โมบายต้องหันมามอง น่าจะเป็นคนดูเนาะ แบบเราเดินเข้าไปมอง ตรงนี้โมบายมั่นใจมาก ดีมาก ชุดจริงๆชุดมีเยอะมากเนาะของโมอย่าง ชุดน่าจะมีประมาณ3ชุดนะครับ ชุดเต้นเมื่อกี้ แล้วก็ชุดร้องเดี่ยว แล้วก็เป็นชุดเซม ก็ มีความแบบ ดูสีสันฉูดฉาดดีอะเนาะ เราชอบอย่างหนึ่งคือท่อนเนี้ยพอมันเป็นท่อนเดี่ยวแล้วอะก็คือให้คนคนนั้นอะ เขาเรียกว่าอะไร ให้คนคนนั้นอะสามารถมีซีนของตัวเองได้ แล้วก็แบบ สร้างซีนจดจำให้ตัวเองให้ได้ภายในแบบท่อนร้องของตัวเองอะซึ่งนี่มันเป็น เสน่ห์ของเพลงนี้เนาะ อ๋อทุกคนเขาไม่ได้เปลี่ยนชุด เขาไม่ได้ เปลี่ยนชุดหรือโมบายเปลี่ยนชุดคนเดียว น่าจะเป็นโมบายเปลี่ยนชุดคนเดียวเนาะ จีจี้ออร่าเยอะขึ้นมากเลยหลังจากเป็น center <laughs> เพิ่งเห็นว่ามิวสิกโกรธ เนี่ยรวม vocal ของเซมบัสึ สองคนในรวมแรป part เนี้ยเรานึกถึงแบบโฆษณาแบบแฟนต้าที่แบบ วิบวับวิบวับแบบพวกขนมอะไรเงี้ย เป็นเด็กวัยรุ่น อันนี้ดี เป็น part คู่คือแบบ Official พายเรือเองแล้ว มาพูดถึงสิ่งที่ชอบ ดีกว่านะครับ ก็อย่างที่บอกไปก็คือเพลงนี้เป็นเพลง original ทำให้เราอ่ะมาพูดถึงสิ่งที่เราชอบดีกว่านะครับ ก็เพลงนี้อย่างที่บอกไปครับ เป็นเพลง original song ซึ่งทำให้เราสามารถทำอะไรกับเพลงนี้ได้มาก เพราะว่าปกติแล้วอ่ะ ตัว 48 Group อะครับ เขาจะมีการร้องลายประสาน ทีเนี้ยพอเราทำเพลงของเราเองอ่ะเราก็สามารถมีเสียงร้องหลัก ซึ่งมันคือท่อนมันน้อยแหละ แต่คือมันจะชัดเจนมากว่าใครร้องท่อนไหน และปกติอ่ะคือเราจะเห็นอันเนี้ยตอนที่แบบเป็นท่อน killing part ของ center เท่านั้นนะครับ อย่างเช่นเพลงคุกกี้ตอนให้คุกกี้ทำนายการของโมบายนะครับ
ให้คุกกี้ทำนายกัน
ก็ทำให้เราเห็นเสียงของ member ชัดเจนมากขึ้นอันเนี้ยชอบมาก แล้วก็ เราว่า ดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ดูน่ารักดูโอเคนะครับ มีความเป็นครูเอะหรือเปล่าที่แต่งมีความเป็นแบบว่าละอองฟองอยู่หน่อยๆนะ ก็ พอมาใส่ใน BNK ก็ดูเป็นแนวของ BNK ที่แปลกใหม่ขึ้นนะครับ ก็ ตัวชุดไม่ชอบชุดช่วงแรกเลยอ่ะ ชอบชุดตอนเป็นชุดเซมมากกว่า ดูมีความเป็น BNK หรือว่าใครอาจจะชอบช่วงแรกเนาะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าชุดบางคนมันดูไม่เข้ากันกับบางคนมันดูลุ่มล่ามอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ มันจะทำให้เต้นยาก ก็ถือว่าชุดเซมก็ถือว่า ทำให้มันโอเคมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว MV พวกแบบ location เราแอบคิดว่าน่าจะมีฉากที่เยอะกว่านี้นะ เรารู้สึกว่าฉากน้อยไป ดูเป็นเพลงรองเพลงหนึ่งอะที่แบบมี member และระดับแบบเยอะๆมารวมกันเนาะ ก็รู้สึกผิดหวังใน location นิดนึง ก็สำหรับ MV นี้ก็ รอนานอะ ก็เลยคาดหวังเยอะ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับคนที่ชอบเพลงนี้ ก็อย่าลืมติดตาม BNK48 แล้วก็ติดตามเพลงรองอื่นๆของ BNK ด้วยนะครับที่จะปล่อยตามออกมากันเรื่อยๆ แล้วก็ตอนนี้ BNK เพลง ดีอะ นะครับ ก็เข้าไปสู่ชาร์ต T-Pop Stage แล้วก็อย่าลืมไปโหวตกันนะครับ เพื่อให้ BNK เป็นที่ 1 ของวีคนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ